สวัสดีครับ ผมออมจอโมแห่งโอลด์แทฟฟอร์ด วันนี้มาพรีวิวเกมที่ยากใช่ย่อยเลยสำหรับเกมที่แมนยูบุกไปเยือนนมตาหมี ยู เอช ที
ทีมอะไรนะครับ
นมตาหมี ยู เอช ที
อ๋อหมายถึงแอตเลติโกมาดริด
ใช่ ไปเยือนที่สเปนเลย เป็นเกมที่ยากเพราะว่าซิเมโอเน่โค้ชของเขาค่อนข้างจะเน้นไปที่เกมรับอย่างแน่นเหนียวแล้ว รอโต้ มีอาวุธเด็ดๆทั้งหลุยส์โซเลส มีทั้งกรีซมันน์อีก มีจาฟิลิกอีก มีเลอมาเป็นปีก อะไรประมาณเนี้ย ส่วนกองหลังก็ไม่รู้สักตัวครับ ส่วนกองกลางก็มีโกแก่
อ๋อ โกเก๋เอ้ยโกเกโกเก้อ่าโกเก้
โกเก้ ถือเป็นตัวเก่า แมนยูต้องอันตรายเลย ช่วงนี้กองกลางแมนยูกำลังดีเลย
แล้วแมนยูจะมีใครเป็นแกนครับในกองกลางที่มาชนกับเขานี่
มหาเทพเฟส
เป็นเทพเฟรดนะครับ
ใช่ เพิ่งยิงไปในนัดที่แล้ว ถ้าไม่ยิงในนัดที่แล้วก็คงแพ้ไปแล้ว เอ้ย คงเสมอไปแล้ว เฟสแล้วก็คู่หูของเขาไม่ว่าเขาจะฟอร์มดีหรือฟอร์มห่วยเขาก็ได้ลง ก็คือสกอตแม็กโทมินี
มีคนบอกว่า น่าจะลองเอาลินเดเลิฟขึ้นมาเป็นกลางตัวรับดู คุณมีความเห็นยังไงครับ
ไม่ work หรอกครับ ในเกมที่เจอลีดกองกลางมันห่วยแตก มันก็เลยผ่านผ่าตะลุยไปได้ง่ายๆเลยสำหรับลินเดเลิฟ
อ๋อแสดงว่าเกมนัดเดียวเนี่ยยังบ่งชี้เลยไม่ได้นะครับไม่เหมือนพวก
ใช่
ไลท์หรือว่าฟิลิปใช่ไหมครับของลีดเองที่เรียกว่าโชคโชนในบทบาทนี้มา
ใช่
อ่ะเราว่ากันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อนะครับ วันนี้ไปแข่งที่บ้านแอตมาดริด ที่ว่านตาโมริโพลิสใช่ไหมครับว่านตา พูดถึงแล้วเนี่ย จะดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้สนุกต้องดูที่โค้ช โค้ชทั้งสองทีมเนี่ย มีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยกันตรงไหนอย่างไรครับ
อ๋อ รับหลังนกก็ เจเกเก้นเพรสซิ่งแต่ว่าหลังๆก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้กับแมนยู เพราะว่าไม่เหมาะกับระบบ แล้วก็มีผู้เล่นแก่ๆเยอะ มันไม่สามารถวิ่งแบบฟิตจัดขนาดนั้นได้ ส่วนซิเมโอเน่ก็เด่นเรื่องเกมรับเป็นหลัก เกมรับ เกมรับนี่แน่นๆเลย
ถ้าพูดถึงฟอร์มแล้วอ่ะแอตมาดริดถือว่าฟอร์มไม่ดีนะครับในลีกของตัวเอง แมนยูก็เรียกว่าดีขึ้นมาในช่วงหลัง สองสาม นัดแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ใช่ฟอร์มที่ peak สุดยอด วันนี้จะเป็นแมตช์ ผีเน่าเจอโลงผุไหมครับ
ไม่ครับ มันก็คงจะเป็นเกมที่มันอยู่
ฉะนั้นคุ้มค่ากับการตื่นมาตีสามดูนะครับ
ใช่
วันนี้ถ่ายทอดสดที่ช่อง True Sport Be In นะครับ
ใช่
ถ้าเป็นตัวเลขก็ประมาณหกศูนย์เจ็ดนะครับ
ใช่
หรือลิงก์เถื่อนทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูหรือแฟนพันธุ์แท้แอสมาดริดไม่ควรพลาดในประการทั้งปวง
ใช่
เราพูดข้ามช็อตเลยครับ ว่าใครจะผ่านเข้ารอบครับเอาขอคนผ่านเข้ารอบก่อนถ้ามาเจอกันสองนัดแล้วนี่
แมนยูครับ
คุณไม่ได้เข้าข้างใช่ไหมครับ
ไม่ได้เข้าข้าง
อ่ะงั้นลองมาฟันธงสกอร์สำหรับแมตช์ของวันนี้ครับเป็นยังไงครับ
แอตมาดริดหนึ่งแมนยูสอง
อีกครั้งครับ
แอตมาดริดหนึ่งแมนยูสอง
เราจะดูกันนะครับว่าระหว่างโค้ชหนุ่มกับโค้ชเก๋า ใครจะเข้าชัยนะครับ
ใช่
เราจะใครจะเป็นผู้มีชัยในเกมนี้นะครับ
แล้วมีอีกนัดหนึ่งครับในพรีเมียร์ลีกถือเป็นนัดชี้ชะตาของหงส์แดงผู้อหังการ
โอ้โห คุณจะ เป็น bonus track ให้กับ ผู้ติดตามเหรอครับ
เปล่าครับไม่ใช่
คุณจะทายผลของ ลีดกับ ลิเวอร์พูลหรือยังไง
ใช่ใช่
อ่ะช่วยบอกมาหน่อยครับคำนวณมา
แข่งบ้านลิเวอร์พูลก็จริงแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ ฟอร์มดีแต่ว่าก็งั้นๆคงไล่ตามแมนซิตี้ไม่ทันหรอก
อืม
ลิเวอร์พูลศูนย์ลีดสาม
โอ้โหโหดจัด
ใช่
อ่ะงั้นแมนยูอีกทีครับ แอตมาดริดกับแมนยูเป็นไงครับ
แอตมาดริดหนึ่งแมนยูสอง
โอเคครับเดี๋ยวลองตามผลสองคู่นี้ดูนะครับ
ครับ
ว่าเป็นยังไงครับ
ขอบคุณครับ